ครอบครัววงศางานบริจาคเทปูนลานวัด300 บาทคุณนุชจรีแป๊ะประภา บริจาคบำรุงวัด300 บาทนางสาวสุพรสุพลนางสาววิจารณ์วันประเสริฐบริจาคหลอดไฟชั้น3 100 บาท คุณสายชนทุกสอนบริจาคน้ำมันเผาศพ200 บาทคุณประทึงคนทาและครอบครัวบริจาคน้ำมันเผาศพ200 บาท ครอบครัวชินน้อยร่วมสร้างอุโบสถ100 บาท ครอบครัวบุตรสิริ ร่วมสร้างอุโบสถ500 บาท คุณดวงรัตน์แจ้งมงคลบริจาคหลอดไฟ1 หลอด300 บาทคุณวิทยาสอนนำบริจาคบำรุงวัด100 บาทนางสาวทิติสารบริจาคค่าน้ำค่าไฟ200 บาทคุณชุติมากันตาพรบริจาคหลอดไฟ300 บาท คุณบุญส่งสุวิบูลย์ร่วมสร้างอุโบสถ500 บาทน้ำมันเผาศพ100 บาท นางสาวจินตรัตน์อัคมานันท์ร่วมสร้างอุโบสถ320 บาท ร่วมสร้างอุโบสถ 10,000 บาท อุทิศกุศลให้นายเพื่อนนาง หอมไกรเจนร่วมจิตนะก็ขอโมทนาบุญกับทุกท่านนะต่อไปเป็นตัวกรวดน้ำรับพร